ปล่อยจอยกัน
ไปเลยปล่อยไปให้สุดที่นายมี passion มีรู้ว่าเก่งอะไรนอกรู้รู้ว่าคนอื่นชอบอะไรง่ายมากๆเลยแค่อยู่กับปัจจุบันขณะแค่อยู่กับทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูดมีสติรู้ทันเวลาในเล่นก็เล่น
ใครรอบ้าง
สัมผัสเป็นเปอร์เซ็นต์เวลาในทำงานก็ทำให้เต็มที่ด้วยกายใจจิตหัวใจไปพร้อมกันพลังโฟกัสมาความสุขมีล้นปรีง่ายๆสบายๆทุกอย่างเป็นไปได้เชื่อจะวางใจจากวันนี้รักเราและเราก็เก่งมากพอที่จะทำทุกอย่างได้ทันเวลาจะนักรู้ว่าแม้จะเนี่ยทำอะไรไม่ได้แล้วตรงนั้นก็ปล่อยมันไว้ในมือของจักรวาลทำงานช่วยเราถ้าเรากังวลไปมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นบรรยากาศต่อตัวมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นมาครูชอบเราไม่แค่ก็ชอบก็ทำต่อไป
ต้องออกกำลังกายนักเรียน
แต่สำหรับฉันไม่เอาชีวิตเดิมฉันตัดสินใจต้องเอาแล้วพาตัวฉันไปมีฟรีดที่ของอิสระได้เลยตอนนี้ปล่อยลอยไปเลยสนุกให้สุดๆไปเลยเกิดมาชีวิตนี้มีคุณค่าพาคนออกจากกับดักของตัวเองหมดเวลาปลอมตัว Be the best version of me living in the level that I can tune into my highest self so great so wonderful มันยอดเยี่ยมยาวไม่เอามาบอกขาดใจ
ฟ้าโปเยโปโลเย
ปล่อยจอย
ปล่อยจอยปล่อยจอย
สุดๆไปเลยเกิดมาชีวิตนี้มีคุณค่าพาคนออกจากกับดักของตัวเองหมดเวลาปลอมตัว Be the best
Best version of me living in the
I can tune into my
life yourself wonderful แล้วมาเวลโยโย
ทะยานฟ้า
โปเยโปโลเย เนี่ย ชุดยูนิฟอร์มนักเรียน
ทำให้เต็มที่ด้วยการที่ใจที่พร้อมกัน ของกันให้ลำโพงมาความสุขมีล้นปรีง่าย
สาบานได้ว่าทุ่มกว่า
ๆจะวางใจจักรวาลนี้
จูนตัวเองขึ้นไปเลย
พอที่จะทำทุกอย่างได้ทันเวลา รู้ว่า
เต้นเพื่อตัวเองวันนี้แล้วหรือยัง
ไว้ในมือของจักรวาลทำงานช่วยเราถ้าเรากังวลไปมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมันจะก้าวต่อตัวมัน ก็จะไม่เปลี่ยนไปเป็นมาคุณชอบเราไม่คิดหรอกชอบก็ทำต่อไปได้โอกาสคนนี้แต่สำหรับฉันไม่เอาชีวิตเดิมฉันตัดสินใจมาแล้วแล้วว่าฉันไปมีฟรีดำไรอีกครั้งมันอิสระได้เลยตอนนี้ปล่อยตัวไปเลยสนุกให้สุดๆไปเลยเกิดมาชีวิตนี้มีคุณค่าพาคนออกจากกับดักของตัวเองหมดเวลาปลอมตัว Be the best version of me living in the level that I can tune into my highest self so great so wonderful มันยอดเยี่ยมยาว
เรโอโบขาทะยานฟ้าโปเยโปโลเย
ขาดใจ
แต่งเองสาบานได้ โอ้มันมากขออีกรอบนึงก็เรียน เดี๋ยวค่อยครูดาวนะ ขอเดี๋ยวค่อยครูดาว นี่เป็นการสอนแนวใหม่
ปล่อยจอย
สอนแบบ ผ่านเสียงเพลงหมอลำมาละ
ไปเลยปล่อยไปให้สุดอีกกินนายมี passion มีรู้ว่าเก่งอะไรดอกรู้รู้ว่าคนอื่นชอบอะไรง่ายมากๆเลยแค่อยู่กับปัจจุบันขณะแค่อยู่กับทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูดมีสติรู้ทันเวลาในเล่นก็เล่นให้สุดสังหับไปเปอร์เซ็นต์เวลาในทำงานก็ทำให้เต็มที่ด้วยกายใจจิตหัวใจไปพร้อมกัน
เวลาไหนเต้นก็เต้น ก็ทำให้ ใจใจจิตใจพร้อมกัน พลังโฟกัสมาความสุขน้ำ
มาความสุขมีล้นไปอีกง่ายๆสบายๆทุกอย่างเป็นไปได้เชื่อจะวางใจจากวันนี้
ง่ายสบายสบายทุกอย่างน่าเชื่อใจ วันนี้รักเรา
เราก็เก่งมาก
เก่งมากพอที่จะทำทุกอย่างจากเวลา
ที่จะทำทุกอย่างให้ทำเวลาตระหนักรู้ว่า
รู้ว่า
ทำอะไรไม่ได้แล้วตรงนั้นก็ปล่อยมันไว้ในมือของจักรวาลทำงานช่วยเราถ้าเรากังวลไปมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นบรรยากาศรอบตัวมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นมาครูชอบเราไม่คิดหรอก
อะไรได้ตรงนั้นก็ปล่อยมันไว้ในมือของจักรวาล เข็ด
ก็ทำต่อไปได้หรอก
ไม่เอา
แต่สำหรับฉันไม่เอาชีวิตเดิมฉันตัดสินใจปังเอาแล้วพาตัวฉันไปมีฟรีดำไรอีกครั้งมันอิสระได้เลยตอนนี้ปล่อยตัวไปเลยสนุกให้สุดๆไปเลยเกิดมาชีวิตนี้มีคุณค่าพาคนออกจากกับดักของตัวเองหมดเวลาปลอมตัว Be the best
ไม่เอา เลยจากนี้ จอยให้เลยสนุก สุดไปเลย ชีวิตนี้มีคุณค่า จากรักของตัวเองหมดเวลาและปลอมตัว Be the version of me live the best
me living to into my highest so great so wonderful มันยอดเยี่ยมยาว
สิ่งเรา higher self so great so wonderful เย้เอ้โอบวกขาทะยานฟ้าโปเยโปโลเย
ขาดใจ
ใครมาดูนึกว่ากูบ้ากูโปรแกรมตัวเองอยู่
ปล่อยจอยไปเลยสนุกให้สุดๆไปเลยเกิดมาชีวิตนี้มีคุณค่าพาคนออกจากกับดักของตัวเองหมดเวลาปลอมตัว
ปล่อยจอยปล่อยจอยสนุกสุข ใจ หมดเวลาปลอมตัวแล้วจ้า
Me living in the level that I can tune into my higher self so great so wonderful
Wonderful
ยาวโอ้ยโอมาโปคาทะยานฟ้า
หาทะยานฟ้าโปเยโปโลเย
เวลาในทำงานก็ทำให้เต็มที่ด้วยการใจจิตหัวใจไปพร้อมกัน พร้อมกันพลังโฟกัสมาความสุขมีลมปรีง่ายๆสบายทุกอย่างเป็นไปได้คือจะวางใจจักรวาลนี้รักเราและเราก็เก่งมากพอที่จะทำทุกอย่างได้ทันเวลา
ใครๆไม่เอานะเกรงใจ
ทำอะไรไม่ได้ตรงนั้นก็ปล่อยมันไว้ในมือของจักรวาลทำงานช่วยเราถ้าเรากังวลไปมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นมันจะก้าวต่อตัวมันก็จะ
เปลี่ยนไปไม่น้อย
คุณจะรอไม่คิดหรอก
เข็ดแล้ว
ต่อไปได้
But for me
ฉันไม่เอาชีวิตเดิม
ไม่เอาชีวิตเดิม
ฉันไปมีฟรีดได้อีกครั้งมันอิสระ
เลย
ได้เลยตอน
ปล่อยจอยปล่อยจอยไปเลยสนุกให้สุดๆไปเลยคือชีวิตนี้มีคุณค่า
คนออก
จากกับดักของตัวเอง
เวลาปลอมตัวปี
The best version of me living in the world you higher self so great so wonderful มันยอดเยี่ยมยาวเวโอบวกขาทะยานฟ้าโปเยโปโยเย อันนี้เป็นเพลงของคนร่ำรวยช่วยคนทั้งโลก ใครจะไปโปรแกรมก็ได้ เออกราบขอบพระคุณกับโปรแกรมจิตทะลุความรวยไม่ใช่ไม่ใช่ โปรแกรม Day สิบสามอ้าวมาไม่ทันก็ไปดูย้อนเอาแล้วกันนะคะสวัสดีใครเข้ามาเนาะ อ่าวันนี้ Day สิบสามนะคะ ปล่อยจอยไปเลยนะคะ เพลงใหม่ที่เพิ่งออกมาสดๆร้อนๆวันนี้นะคะ เอาไว้ boost พลังตั้งแต่เช้าตรู่นะคะ นี่หนึ่งทุ่มแล้วยังไม่ยังไม่หยุด boost พลังเลยนะคะ ยัง boost กันต่อไปนะคะ ยกระดับจิตขึ้นไปสู่นู่นเลยนะคะ จิตจักรวาลไปเลยนะคะ จูนจิตไปกับจักรวาลข้างบนเลยนะคะ ต่อท่อตรงกับจักรวาลเลยนะกายใจจิตนะจิตสำนึกจิตใต้สำนึกจิตเหนือสำนึกเชื่อมต่อกันในแนวเดียวกันแนวระนาบต่อท่อตรงไปเลยอุ๊ยแพงไปไหนนะคะ อ่ะจบไลฟ์ได้เลย <laughs> เนื้อหาของเพลงที่แต่งวันนี้นะคะเนื่องจากมีแรงบันดาลใจนะคะ ที่ ที่ว่าวันนี้เราอะค่ะพัฒนาตัวเองมาได้เยอะแยะมากมายเลยแต่ว่าเราอะค่ะอาจจะไม่ได้อยู่ในสภาวะที่ เหมือนกับใครบางคนที่เขาแบบ เป็นคนหนึ่งไหมที่เจอทางตันหรือว่าเป็นคนหนึ่งไหมที่แบบ มืดแปดด้านอะเป็นคนหนึ่งไหมที่แบบมองไม่เห็นทางออกทางลัดทางลอดอะ เออเป็นไหมเป็นไหมว่า รูปโปรไฟล์คล้ายๆคอลเลจนะคะไม่แน่ใจนะคะ คุณเป็นคนหนึ่งไหมอะที่คุณมองไม่เห็นทางออกใดๆเลย แล้วคุณบังเอิญเนี่ย มีคลิปนี้ลอยมาแล้วคุณก็เข้ามาไม่ต้องแปลกใจหรอกเพราะว่าคลิปนี้คือคลิปที่คุณอธิษฐานจิตมานะคะครูเป็นคนหนึ่งที่เป็นคนนั้นมาก่อนเป็นคนที่มืดแปดด้านเป็นคนที่แบบ ไม่รู้จะไปยังไงต่อกับชีวิตอ่ะไม่รู้ว่าเฮ้ยจะจะเปลี่ยนตัวเองยังไงไม่รู้ว่ามันแบบไอสถานการณ์ต่างๆที่มันครอบคลุมเราไว้เนี่ยดังกับก้อนเมฆที่มันมองไม่เห็นเป้าหมายในชีวิตก็ไม่เห็นวิชั่นวิสัยทัศน์อะไรก็ไม่มีไม่รู้ว่าเกิดมาทำไมไม่รู้ว่ามันเป็นใครไม่รู้ว่ามาทำอะไรที่นี่แล้วก็ไม่รู้ด้วยว่า จะไปยังไงต่อแล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีประโยชน์อะไรกับใครทั้งนั้นน่ะรู้แค่ว่าเฮ้ยตอนเนี้ย หยุดโกรธยังไงวะ คือเป็นได้ทุกอย่างยกเว้นการที่เราเนี่ย เป็นได้แบบ มหาเทพในอดีตนี่คือสายปี๊ดในตำนานนะอืมคืออารมณ์กำหนดอนาคตก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าตัวเองมาทำอะไร นะเปลี่ยนแปลงตัวเองมาก็เยอะแล้วแต่ก็ยังไม่รู้ว่าเรามาทำไมสวัสดีจ้าพี่ออน ไม่รู้ ก่อนที่จะมาเจอกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอ่ะก่อนที่จะมาเจอกับ เอ็น แอล พี แล้วก่อนที่จะมาเปลี่ยนแปลงชีวิตได้เจอกับครูซันไรส์เนี่ย หรือว่าครูสิตาในอดีต ไม่รู้ ไม่เคยรู้เลยแต่จริงๆแล้วใช้อยู่ ใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดอยู่และ ก็ใช้ เอ็น แอล พี อยู่เหมือนกันอ่าแล้วก็ใช้ เขาเรียกว่าไงใช้ทุกอย่างอะที่มันจะสามารถ ทำให้เราอะ เสกชีวิตสั่งจิตดลบันดาลให้เกิดอะไรก็ได้ แต่เราไม่รู้เราใช้ผิดใช้ถูกอะ เรียกว่าเราปล่อยขึ้นสเปะสปะ เราไม่รู้ว่าตัวเราเป็นเสาส่งสัญญาณเราไม่รู้ว่าเรานี่แหละเป็นคนส่งสัญญาณออกไปและสิ่งที่มันรับกลับมามันคือสิ่งที่เราเคยส่งเอาไว้ไม่ว่าเราจะส่งตอนนี้หรือเราจะส่งมาจากในอดีตและสิ่งที่เราได้รับอยู่ตอนนี้มันก็คือสิ่งที่เราเคยส่งไว้ ตอนไหนไม่รู้ แต่พอเราได้มารู้ความลับนี้นะคะเกี่ยวกับ The Secret หนังภาพยนตร์ The Secret ของ Rhonda Byrne นะคะเกี่ยวกับความลับถอดรหัสลับสมองเงินล้านของ T. Harv Eker นะคะได้รู้เกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดนะคะผ่านผู้คนจากหนังเรื่อง The Secret นะคะไม่ว่าจะเป็นบ๊อบพอกเตอร์ไม่ว่าจะเป็นอ่า แจ็คแคนฟิลด์นะคะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่เขาเก่งระดับโลกตอนนี้เขาล้วนแล้วแต่รู้จักกับ เอ็น แอล พี กฎแรงดึงดูดเขารู้ เทคนิควิธีต่างๆระดับโลกทั้งนั้นที่จะทำให้เราสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิต และเราก็เป็นคนหนึ่งแล้วที่ตอนนี้เรารู้พี่ก็เป็นคนหนึ่งใช่ไหมพี่ออนที่รู้เทคนิคนี้ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้วในอดีตแล้วเราก็ไม่รู้ ว่าเรารู้คุณอาจจะเป็นคนนั้นก็ได้ที่คุณตอนนี้คือคุณรู้แล้วแต่คุณก็ยังไม่ไปไม่สุด คุณไปเรียนคอร์สแคมป์สัมมนาที่แพงๆไปมาทุกคอร์สแคมป์สัมมนาแล้วคุณก็ยังไปไม่สุด คุณไม่รู้ว่าคุณไม่รู้อะไร คุณเดินหน้าสามก้าวถอยหลังสี่ก้าวย่ำอยู่ที่เดิมคุณก็ไม่รู้ว่าตอนนี้คือคุณโตไปตั้งไหนแต่ไหนแล้วแต่คุณยังมองเห็นตัวเองมีศักยภาพที่เล็ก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 เป็นตัวเล็กๆอยู่ ทั้งๆที่คุณไม่ได้ดูเลยว่าจริงๆแล้วคุณมาไกลมากไปดูได้เลยกับรูปภาพในอดีตย้อนกลับไปเจ็ดปีเราโตและเก่งขึ้นมากกว่าเดิม เมื่อก่อนเราก็ออกหน้ากล้องเราก็พูดไม่รู้เรื่องหน้าก็ดำดำกล้องก็ไม่ทันสมัย แสงก็ไม่มีบ้านก็ไม่มีอยู่ บ้านก็เช่าบ้านมาสามสิบสองปีก็ไม่มี จ่ายค่าเช่าก็ไม่ทัน เสกเงินยังไงก็ไม่รู้เปลี่ยนชีวิตยังไงก็ไม่ได้สันดานก็ยังเปลี่ยนไม่ได้แล้วจะเอาอะไร จะเอาอะไรเราไม่รู้อะไรเลยแล้วเราก็คิดว่าเราอ่ะมีศักยภาพแค่นิดเดียว แต่เราอะเปลี่ยนแปลงพัฒนาตัวเราเองมาทะลุมาตั้งไม่รู้กี่กี่กี่เกราะแล้วอะ ทะลุขีดจำกัดมาไม่รู้กี่ชั้นแล้วอะไปย้อนดูบางคนอายุจะหกสิบแล้วอะ ผ่านร้อนผ่านหนาวมาเท่าไหร่อะถ้าคุณมันไม่ใช่เป็นมหาเทพคุณจะอยู่มาได้จนถึงทุกวันนี้เหรอคุณตายไปตั้งแต่ เป็นวัยรุ่นแล้ว บางคนเนี่ยเป็นคิดว่าเป็นคน มีอายุอยู่แล้วก็ตอนนี้คือฉันทำได้แค่นี้ แต่คุณไปดูดิคนไม่ได้เรียนกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดสามารถเลี้ยงลูกส่งเมืองนอกได้อะ ทุกคนเก่งมากในแบบฉบับของตัวเอง ใช่เราปฏิวัติชีวิตใหม่เก่งมากเลย เก่งมากเลยแสดงว่าเห็นหน้าเฟซครูใช่ไหมหรือไม่เราก็ขึ้นตรงกัน เราปฏิวัติตัวเองใหม่ มันไม่ใช่แค่เปลี่ยน เปลี่ยนคือเบสิกมากเปลี่ยนคือแค่แบบ แค่นี้ยังเปลี่ยน ปฏิวัตินี่คือแบบว่าเฮ้ยไม่เอาแล้วแบบเดิมเลยคือเปลี่ยนใหม่คือเป็นคนใหม่คือ ลงมือทำแบบ เปลี่ยนแบบสามร้อยหกสิบองศาเปลี่ยนแบบทุกอย่าง สีหน้าแววตาท่าทางความคิดการกระทำความพูดความรู้สึก อีกรอบ เปลี่ยนใหม่หมดเลยตั้งแต่นิสัยสีหน้าแววตาท่าทาง ความรู้สึกอารมณ์คำพูด และการกระทำทั้งภายในและภายนอก จาก คนไม่รู้จะทำยังไงดี หน้างอคอหักหลังก็งอคอก็ตก จาก นั้นก็ลุกขึ้นมาพัฒนานิดนึงก็จะประมาณนี้ไหล่ก็จะห่อๆหน่อย แล้วก็อ่ะมั่นใจบ้างเอออ่ะเออไม่รู้สิอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะพูดนั่นกับ เราปฏิวัติตัวเราเองใหม่เลยแล้วเราขึ้นมาแบบ นี่คือ โชว์ชุดสุดท้ายของเราอ่ะถ้าเราเดินแบบคือนี่คือ finale คือบนเวทีนี้คือไม่มีใครที่จะแบบ finale แล้วอะ โอเคไหมและนี่คือการเดินแบบครั้งสุดท้ายของเรา เราจะเดินแบบไหนโอเคไหม อืมปฏิวัติชีวิตใหม่ ทำใหม่ตั้งใจทำใหม่ปล่อยจอยไปเลยสนุกไปเลยบางคนน่ะพัฒนาตัวเองมาจนถึงทุกวันนี้แล้วอ่ะ มีกินมีเหลือกินเหลือเก็บแล้วอ่ะ แต่ก็ยังไม่สนุกอ่ะ เวลาทำงานอ่ะ ก็อยากที่จะออกไปเที่ยวเล่น อยากจะออกไปเที่ยวอ่ะอยากจะไปมีความสุขอยากจะไปคาเฟ่อยากจะไปทะเล อยากที่จะไปภูเขา อยากจะไปต่างประเทศ แต่ตัวทำงาน พอได้มีโอกาสไปต่างประเทศ ได้ไปเรียนพัฒนาการชีวิตได้ไปภูเขาได้ไปทะเลได้ไปน้ำตก แต่ใจอยู่กับงาน อาด เสียดายเวลาแท้ๆ อยู่กับปัจจุบันขณะปล่อยจอยไปเลยไลฟ์สด ปล่อยจอยในการไลฟ์สด แบ่งปันอยู่กับคนที่อยู่ตรงนี้ตรงหน้า ไม่สนใจทั้งนั้นว่า ครอบครัวหรือใครจะเป็นอะไรยังไง เพราะเดี๋ยวออกไปเราก็ไปดูแลต่อแต่ตอนนี้คือคนที่เราต้องโฟกัสและสนใจคือคนที่อยู่ในกล้องนี้ คนที่อยู่ในไลฟ์สดนี้นักเรียนที่เราตั้งใจจะมาถ่ายทอดนี้กลุ่มเป้าหมายที่เราจะมาช่วย เราต้องมาให้เต็ม สามร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่กับตรงนี้แล้วทำให้มันสุดชีวิต ด้วยความสนุกอยู่ตรงนี้ อยู่กับปัจจุบันขณะนี้กับคนตรงหน้าตรงนี้ ตรงอื่นเราช่วยไม่ได้แล้วมันไกลเกินไปที่เราจะไปที่ จังหวัดไหนเพราะตอนนี้จะบินไปก็ไปได้แต่ส่งหัวใจไป จะ ไปอยู่ต่างประเทศก็กลับมาทำงานอะไรตอนนี้ไม่ได้แล้วต้องทำออนไลน์ เข้าไปในคอร์สแคมป์สัมมนาก็ต้องใส่ให้สุดเพราะว่าอะไรจ่ายเงินมาเรียนแล้วก็ต้องจ่ายให้ใส่ให้สุด เออไม่ห่วงแล้วงานเราต้องวางใจในลูกน้องเราต้องวางใจในเจ้านายเราต้องวางใจคนที่เราไหว้วานเอาไว้ว่าเขาจะดูแลได้อย่างสุดชีวิตเรามีหน้าที่แม่งสุดยอดปล่อยจอยไปปล่อยจอยไป ทุ่มครึ่งทุ่มครึ่ง เราไปปล่อยจอยเพื่อประเทศชาติเราไปในนามประเทศไทยเราไปในนามของตัวแทนระดับโลก เราไปในนามของนักปล่อยจอยโอลิมปิก โอเคไหม ทอดกล้วยแขกอยู่ก็ทอดกล้วยแขกให้กับคนตรงหน้าใส่ถุงให้เร็วที่สุดด้วยความสนุกลูกค้ามาเต็มเลยเว้ย โอ้ยกล้วยแขกอร่อยมาก ไม่ต้องไปห่วงลูก ที่อยู่ที่ไหน มุมไหนของจังหวัดเดี๋ยวกลับไปแม่ปิดร้านกล้วยแขกแล้วเจอกัน โอเคไหมนี่มัน coaching วี ไอ พี หรือเปล่า โอเคไหม ปล่อยจอยให้มันสุดอยู่ตรงหน้าเตา ปล่อยจอยให้มันสุดอยู่ที่หน้าไลฟ์สดตรงนี้ปล่อยจอยให้มันสุดอยู่ตรงไหนนั่งคัดทรัพย์ทำอสังหาปล่อยจอยให้มันสุดอยู่กับการคัดทรัพย์ กินข้าวกับครอบครัวปล่อยจอยให้มันสุดอยู่กับครอบครัวไม่ใช่นั่งกดโทรศัพท์อยู่ ทำให้มันเสร็จไปทีละอย่างอย่างหนึ่งแล้วก็ทำให้มันเต็มที่ เราเคยทำแบบหนึ่งมันก็โอเคระดับหนึ่งแต่ลองทำแบบใหม่ไหม วันนี้ลุกขึ้นมาทำแบบใหม่ไหมตื่นเช้ามาแล้วก็ทำอะไรใหม่ๆตื่นขึ้นมาออกกำลังกายเอาเดินไปหน้าหมู่บ้านปะ อ่ะตีสี่ครึ่งตื่นเอาปะเดินไปหน้าหมู่บ้านเอากลับมานั่งสมาธิอาบน้ำรอพระอาจารย์อ่ะนั่งไป สมาธิอ้าวสองชั่วโมงละอ้าวพัฒนาตัวเองเสร็จแล้วก็ไปเรียนพัฒนาตัวเองอ้าวเตรียมไปไล่สดแต่งตัวจากคนที่นั่งแช่อยู่แต่กับเก้าอี้ก็ตื่นขึ้นมาล้างหน้าแต่งหน้าแต่งหน้าแต่งตัว แล้วก็เริ่มทำงาน จากที่แบบใส่ชุดนอนอยู่บ้านทั้งวัน ก็แต่งหน้าสวย ไปร้านกล้วยแขก โอเคไหม เออเพราะอะไร เพราะเราไม่ได้มาขายกล้วยแขกธรรมดา ทุกคนก็คงงงอะไรกล้วยแขกปะเพราะเรายกตัวอย่าง เราไม่ได้มาขายกล้วยแขกธรรมดา เรามา เพื่อเป็นตัวแทน ระดับโลก ตัวแทนประเทศไทยอ่ะ กล้วยแขกตัวแทนประเทศไทยอ่ะกล้วยแขกเห็นภาพชัดกล้วยแขกระดับโลกอ่ะ เรามาในเจ้า ตำแหน่งของเจ้าของแฟรนไชส์ธุรกิจนี้จะนำพา ให้ผู้คนสร้างมีรายได้จากการเปิดร้านกล้วยแขกทั่วโลก ใครก็แล้วแต่นี่จะได้มา เป็นเจ้าของธุรกิจร่วมกันนี้สามารถซื้อสูตรซื้ออะไรไปได้อ่าแล้วไปลงมือทำ ทำตามสูตรปุ๊บอ่าเงื่อนไขกฎยังไงอะไรของแฟรนไชส์กล้วยแขกก็ว่าไป ทำเหมือนกันทุกร้าน เออซื้อสูตรซื้อ ทุกอย่างแต่งตัวแต่ว่าวันเนี้ยสิ่งที่เราแต่งตัวอยู่ในร้านคือไม่มียูนิฟอร์มไม่มีอะไรเราก็ยังเป็นแฟรนไชส์ไม่ได้อะ แฟรนไชส์คือเราต้องมีเสื้อผ้ายูนิฟอร์มที่ทุกๆร้านทุกๆสาขาเราแต่งตัวเหมือนกัน แต่ถ้าเกิดว่าทุกคนใส่ไปเวทหมดเลยแล้วก็มีไอ้หมวกคลุมผมที่เป็นหมวกหมวกโป่งๆอ่ะ หมวกที่สำหรับอ่า ใส่เหมือนกับว่าย้อมผมอ่ะ มันก็ไม่โอไงเราต้อง up ระดับ up look อ่ะถ้าเราจะไปแบบ ให้มันแบบ ดูเป็นมืออาชีพมากขึ้นตรงนี้คือให้เลย โอเคไหม แต่ตรงนี้มันไม่นั่นตรงประเด็นที่ ตรงที่มา ตรงนี้คือปล่อยจอยปล่อยจอยให้สุดกับสิ่งที่เราทำเวลาที่เราอยู่ตรงนี้มาไม่ทันย้อนนะคะนาราพร เวลาที่เราอยู่ตรงนี้เราทำอะไรเราก็ทำให้สุด เราเก็บเงินอยู่ในที่ทำงานเราแล้วก็เก็บเงินมีความสุขกับคนตรงหน้า ในบริเวณนั้นก็มีแต่ลูกค้าที่เข้ามาใน อ่าปั๊มน้ำมันของเรามันแบบระดับโลกอ่าโอเคไหมเราไม่ได้มองเห็นว่าเราเป็นแค่เด็กปั๊มเรามองเห็นว่าเฮ้ยแม่งปั๊มของเราเนี่ยให้บริการเนี่ยคนมาจากทั่วประเทศไทยเลยผ่านเข้ามาแม่งต้องเข้ามาในปั๊มเรา เราคือตัวแทนประเทศเราคือตัวแทนของโลกเราคือเป็น เป็นต้นแบบอะของความสุขและความสนุกใครเข้ามาจ่ายเงินก็แบบอุ้ยขอบคุณมากเลยนะเงินจำนวนนี้เนี่ยนะที่เข้ามาสนับสนุนธุรกิจของฉัน นะเราก็เสกไปขอบคุณไปเราใช้กฎจักรวาลใช้ เอ็น แอล พี ใช้ทุกอย่างเนี่ย โดยการที่ให้มันสุขสนุกแบบ ปล่อยจอยอ่ะคือเข้าใจไหมอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้น เข้าใจไหม ตัวกับใจมันต้องอยู่ด้วยกันถ้าตัวกับใจมันไม่ได้อยู่ด้วยกันพลังโฟกัสมันจะกระจาย ตัวกับใจมันต้องอยู่ด้วยกัน ตัวกับใจมันต้องอยู่ด้วยกันหัวกับใจเนี่ยมันต้องอยู่ด้วยกัน กายใจจิตมันต้องอยู่ด้วยกัน ทุกอย่างอยู่ด้วยกันหมด มันถึงจะไปได้เร็วและ แรงและแซงทุกโค้งอันนี้ชัวร์ไหมโอเคคลิปนี้ก็มีแค่นี้แหละอยู่กับปัจจุบันขณะยังไงแล้วเราก็ปล่อยจอยไปให้สุดๆทำให้สุดทุกอย่างในชีวิตด้วยความสุขและสนุกเบิกบานนะคะ ไปละนะคะปล่อยจอยไปพร้อมกัน
ไปเลยปล่อยไปให้สุดบิกินี่ passion มีรู้ว่าเก่งอะไรแต่ไปรู้ว่าคนนั้นชอบอะไรง่ายมันมากเลยแค่อยู่กับ
อันนี้อันนี้ ปล่อยจอยไปเดี๋ยวรอฟังเพลงใหม่แล้วไปเปิดในร้านกล้วยแขกได้เลย เอาไปเปิดในร้านกล้วยแขกให้ด้วยนะ
ไปเลยปล่อยไปให้สุดบิกินี่มี passion มีรู้ว่าเก่งอะไรดอกรู้รู้ว่าคนนั้นชอบอะไร
ระวังจะทอดไม่ทันนะ
อยู่กับปัจจุบันขณะแค่อยู่กับทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูดมีสติรู้ทัน เวลาในเล่นก็เล่นให้สุดสัมผัสเปอร์เซ็นต์เวลาในทำงานก็ทำให้เต็มที่ด้วยกายใจจิตหัวใจไปพร้อมกัน
พลังโฟกัสมาความสุขมีล้นปรี
ง่ายๆสบายๆทุกอย่างเป็นไปได้เชื่อจะวางใจจากคลายนี้
และเราคงมากพอที่จะพอที่จะทำทุกอย่างได้ทันเวลา
รู้ว่า แม้คนเดียวทำอะไรไม่ได้แล้วตรงนั้นก็ปล่อยมันไว้ในมือของจักรวาลทำงานช่วยเราถ้าเรากังวลไปมันก็ไม่ได้ทำให้อะไรดีขึ้นบรรยากาศรอบตัวมันก็จะเปลี่ยนไปเป็นมาคุยชอบเราไม่แค่หรอก
เข็ดแล้วจ้า
ได้หรอกปะตรงนี้แต่สำหรับฉันไม่เอาชีวิตเดิม
ไม่เอาแล้วชีวิตเดิม
บังเอาแล้วก็ฉันไปมีฟรีตรงไหนที่ครั้งมันอิสระได้เลยตอนนี้ปล่อยลอยไปเลยสนุกให้สุดๆไปเลยเกิดมาชีวิตนี้
คุณค่าหัก จากกับดักตัวเองหมดเวลาป้องตัว Best version of me so so fun so wonderful ยอดเยี่ยมยาวโอเวโอบวกขาทะยานฟ้าโปเยโปโลเย แล้วพบกันใหม่จ้า พี่อภิชาไปฟังเอา บ๊ายบาย